จ้า หมู่แรกของเฮามื้อนี้
เขาเพิ่นเป็นรังภูจองเนี่ยนี่ ภูจองนะ หม่อง 70 ดอก
จ้า สาวฝนซิมแล้วแซ่บแล้วจ้ะ เฮาก็ใส่ใบแมงลักไปเลย สวัสดีจ้า สวัสดีในเช้าวัน 8 มิถุนายน 65 จ้ะพี่น้อง นี่สาวฝนพาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าจ้ะ กะหายไปสองมื้อแล้วจ้ะ เคลียร์รถให้ลูกค้าอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าสาวฝนบ่ได้พาขึ้นภูเนาะจ้ะ มื้อนี้มารอหาตามพะลานป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริกจ้ะ ไปจ้า ไปดูนำสาวฝนเบิ่งว่าสิหมานส่ำใดจ้ะ ตามล่าระโงกจ้ะพี่น้อง จ้า หมู่แรกของเฮามื้อนี้
เขาเพิ่นเป็นรังภูจองเนี่ยนี่ ภูจองนะ หม่อง 70 ดอก
มันกำลังเริ่มคือกันล่ะจ้ะ นี่จ้า จุ่มแรกของเฮา ยังอีกเด้อพี่น้อง ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง คนก็เริ่มมาหลาย ดอกเห็ดเหี่ยวมาหน่อยนะจ๊ะ ไปจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำแฟนนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้เราตามหานำพะลานก่อนจ้ะ บ่ทันได้ขึ้นภู อุ้ย หกแฮงพี่น้อง ใส่ละ จ้ะ มาเบิ่งมันสร้างกุ้งจ้า จ้ะ เราก็เดินทางกับแฟนคือเก่าจ้ะมื้อนี้ สวัสดี FC นะคะ ใส่ละ จ้ะ กำลังเป็นไข่ จ้ะ หาปลาจิกปลาหั่งหน่อยพี่น้อง โอ้ มีดอกหนึ่ง จ้าพี่น้อง หมู่หนึ่ง รอบบานนะจ๊ะ ทางขึ้นภูจองจ้ะพี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่ขึ้น นี่คนหลายจ้ะข้างล่าง เพิ่นก็เลยสิขึ้นภูจ้ะ ตอนนี้อยู่นำพะลานทางขึ้นภูเนาะจ้ะเนาะ ขับรถมาเห็นพอดีจ้ะ กำลังบานจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ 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 ไข่ละโงก จ้า พ้ออีกหมู่หนึ่งแล้วจ้ะ มันอยู่นำพะลานขึ้นภูจองเด้อจ้ะ จ้ะ ดอกน้อยๆ ไปจ้า ตอนนี้พาพี่พาน้องเดินทางขึ้นภูจ้ะ มาลุ้นนำกันว่าสิมีบ่จ้ะ ผู้เขามาก่อนเขาว่าบ่เห็น โอ้ย เสียงเศร้าพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกแรกของภูจองจ้ะ นี่สาวฝนขึ้นมาฮอดเลย แต่อยู่พะลานเนาะจ้ะ แดงนะจ้ะ จ้ะพี่น้อง หาเห็ดละโงกบ่พ้อ พ้อเห็ดเผาะจ้ะ เงาก็มีจ้ะพี่น้อง ฝนตกดีหลาย จ้ะ หลายแต่เน่า เออ เก็บเห็ดเผาะอยู่ พี่น้องแม่นเบิด เน่าจ้ะ อ้าว บีบทิ้งจ้ะพี่น้อง จ้ะ พาพี่พาน้องลงจากภูแล้วจ้ะพี่น้อง บ่มีเห็ดจ้ะ ขึ้นมาภูจองได้เห็ดดอกเดียว แต่เฮาบ่ได้ขึ้นหลังเขานะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปตามหาพะลานค่ะ ป่าล่างจ้ะ ไปจ้า ถ้าลุ้นกับสาวฝนอีกจ้ะ จ้า ลงมาฮอดพะลานข้างล่างแล้วจ้ะ เห็นแล้วจ้ะนี่ ไปข้างบนผู้ใดก็บ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันออกอยู่ ไปส่องข่าวให้พี่ให้น้องนะจ๊ะเนาะ สาวฝนว่าอีกมื้อสองมื้อพุ้นจ้ะ มื้อที่สาม เห็ดภูจองจังสิออก ถ้าลุ้นไปนำกันจ้ะ เดี๋ยวสิมาส่องให้พี่ให้น้องเรื่อยๆ จ้ะ พ้อหมู่หนึ่งจ้ะ เปลี่ยนโซนจ้ะพี่น้อง มาหานำพะลาน นี่พะลานก็สิดอกน้อยเนาะจ้ะ เผิ้งนิดหน่อยจ้ะ นี่จ้า ยอดเห็ดระโงกของเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาล้างแกงจ้ะ ป่าบ้านหนองเม็กก็ได้บ่หลายนะจ้ะ หลายแต่เห็นหม่องไข่น้อยๆ ที่เอาบ่ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดกำลังออกใหม่ ถ้าลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ จ้ะ ว่าสิมื้อใดสิหมานน้อยหมานหลายเนาะจ้ะพี่น้อง วันนี้สาวฝนก็ล้างเห็ดแกงก่อนจ้า เผิ้งขาวเผิ้งไข่จ้ะ จ้า ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง พร้อมแกงแล้วจ้ะ เดี๋ยวสาวฝนพาไปแกงแล้วจ้ะเนาะ นี่จ้า พาพี่พาน้องมาแกงเห็ดจ้ะ นี่เห็ดที่เฮาล้างมา เห็ดก็หากับได้บ่หลายจ้ะพี่น้อง ไปพ้อแต่ไข่น้อยๆ ก็เลยจ่งไว้บ่เก็บเพิ่นนะจ๊ะเนาะ ก็ไปโซนที่สาวฝนเคยไปแล้วจ้ะ แฟนก็บ่ค่อยสบายปานใดจ้ะ เพิ่นนอน สาวฝนพาพี่พาน้องแกงเห็ดจ้ะ น้ำเฮาก็เดือดเลยพี่น้อง หม้อก็น้อยนะจ๊ะ จ้ะ มาหาเก็บผักติ้วจ้ะพี่น้อง ใส่เนาะผักติ้ว บ่มีหม่องปงเลยจ้ะ จ้ะ ยอดหนึ่ง เฮาก็หาอยู่หากินแบบคืออยู่นำป่านี่แหละจ้ะ ใส่ส่ำที่มีนะจ๊ะเนาะ เดือดเต็มที่แล้วจ้ะ ใส่ส้มลงไป ปูมเลยพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ใส่ฝนปรุงรสก่อนจ้า ใส่ปลาร้าจ้ะ จ้ะ แล้วก็ผงนัวจ้ะพี่น้อง อุ้ย สีสันดอกก็จะแซ่บแฮงจ้ะ รอเพิ่นเดือดอีกสักครู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวฝนเอาใบแมงลักใส่ ผักอีตู่จ้ะ จ้า สาวฝนซิมแล้วแซ่บแล้วจ้ะ เฮาก็ใส่ใบแมงลักไปเลย นี่จ้ะ จ้า ไปกินข้าวกับสาวฝนจ้ะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง จ้ะ เด้อจ้ะ มากินข้าวกับสาวฝนพี่น้อง เราจะให้แฟนซิมให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง แซ่บบ่ซ่าง
แซ่บอยู่ครับ
พุ้นจ้ะ แกงเห็ดระโงกฮ้อนๆ เนาะ จ้า สาวฝนก็สิกินแล้วก็สิขอเดินทางกลับบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวฝนก็บ่หมานปานใดจ้ะ ไปผิดทางจ้ะพี่น้อง คิดว่าเทิงภูสิออก ภูบ่ออกนั่นจ้ะ ก็เลยได้แกงให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละจ้ะ ได้แกงหนึ่ง ก็แซ่บอยู่เนาะจ้ะเนาะ แกงหวานๆ มีแต่ดอกจุ่มๆ เห็ดก็กำลังเพิ่งออกจ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละจ้ะ สวัสดีจ้า